กลับมาพบกันกับการฝึกเขียนจำนวนตามรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ อี พี ที่สี่ อี พี ที่สี่กันแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย รูปที่เท่าไหร่คะ นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้อนี้ตอบ สามค่ะ ข้อถัดมาค่ะ นับค่ะ หนึ่ง โอ้ย ข้อนี้ง่ายมาก ตอบหนึ่งค่ะ ข้อถัดมาค่ะ นับยังไงคะ สามเหลี่ยมมีกี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้อนี้ตอบแปดค่ะ ข้อถัดมาค่ะ วงกลมมีกี่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้อนี้ตอบเจ็ดค่ะ ข้อถัดมานะคะ ดวงอาทิตย์ มีกี่ดวง หนึ่ง สอง ข้อนี้ตอบ สองค่ะ ข้อถัดมานะคะ เออเขาเรียกว่าอะไร กล่องกระกระดาษทิชชู่ หนึ่ง สอง สาม ข้อนี้ตอบสามค่ะทุกคน ข้อถัดมานะคะ ถุงขยะมีกี่ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนี้ตอบสี่ค่ะ ข้อถัดมา หมวกมีกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อนี้ตอบหกค่ะ ข้อถัดมา อันนี้เรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อนี้ตอบห้าค่ะ อ้าว ข้อนี้ข้อยากแล้วค่ะ มีกล่องสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ อยู่กี่รูป นับพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และยี่สิบสาม ข้อนี้เยอะมากเลยนะคะทุกคน ยี่สิบสาม ก็เขียนสองข้างหน้าแล้วก็สามด้านหลังนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันกับ อี พี ถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ